สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวจ่าคือเก่า มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งผ้ากับมีด อันนี้ผ้านะ ผ้าอีโต้หัวมุน นี่ ผ้ากับมีดอย่างละเล่ม อันนี้มีดปลายเล่ม มีดเดินป่า กำลังใส่ดำเรียบร้อย สิไปส่งลูกค้านะมื้อนี้นะ มีดปลายเล่ม มีอยู่สองเล่ม สิไปสิไปส่งลูกค้ามื้อนี้ สองเล่ม เล่มนี้เฮ็ดมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะ มีดปลายเล่ม มีดปลายเล่ม เหล็กตลับลูกปืนพี่น้อง เล่มนี้ความยาวสิบเอ็ดนิ้ว สั้นหนาเจ็ดมิล ความใหญ่ความกว้างสองนิ้ว เหล็กตลับลูกปืน นะ พอดีพันเลยพี่น้อง ส่วนเล่มนี้ผ้า ผ้าอีโต้หรือว่าผ้าหัวมุน ตัวนี้เฮ็ดมาจากเหล็กแหนบ ส่วนผ้าในสั้นหนาห้ามิล ยาวสิบนิ้ว ความกว้าง สองนิ้วครึ่ง ประมาณนี้สองเล่ม พอดีพันคือกันเล่มนี้ บ่ใหญ่บ่น้อยพอดี สองเล่มนะ กำลังใส่ดำเรียบร้อย กำลังใส่ดำแล้ว มีแต่สิลง กระดาษทรายดำมัน สิไปลองทดสอบ เบิ่งแล้วก็สิส่งไปให้ลูกค้านะ เดี๋ยวสิไปพันใหม่ทดสอบเบิ่ง เราก็สิมาลองพันใหม่เหมือนกันนะ ก่อนที่ส่งไปให้ลูกค้า ตัวนี้เล็ก เนบนะ พายอีโต พายอีโตหัวมุน คุ้มคุ้มไหมพี่น้อง พันมวนนะ เล่มนี้เล็กเนบนะ ถือว่าใช้ได้นะพันมวนอยู่ เดี๋ยวเราสิมาลองมีดนะ อันนี้มีดเล็กตลับลูกปืน อ้าวโอเคพี่น้อง หลังจากเราลองพันใหม่เบิ่งแล้วนะ ก็ใช้ได้อยู่ สำหรับมีดนะใช้ได้
มีดปลายแหลมเดินป่า เอาไว้พกไปป่าไปดงนะ เล่มนี้เฮ็ดมาจากเหล็กตลับลูกปืน สั้นมากันหน้า เล่ม ประมาณนี้ เหล็กตลับลูกปืน คุ้มได้ เอาไปลุยงานหนักเลยไปเนาะ กับผ้าอีเล็บนะ อันนี้ผ้าอีโตหัวมุน เห็ดมาจากเหล็กเนบนะตัวนี้ คุ้ม อันนี้ความสบส่วนตัวเนาะพี่น้อง ระวังเหล็กตลับลูกปืนกับเหล็กเนบนี่คอยมักเหล็กเนบไล่กว่านะ เหล็กเนบพันมันม้วนพันม้วน เวลาเราพันมันจับใหม่มันโดดใหม่ดิ ส่วนเหล็กตลับลูกปืนมันเค็ง อันนี้ความเค็งตรงยกให้เพื่อน แต่พันก็อาจสิสู้เหล็กเนบบ่ได้ ส่วนเหล็กเนบนี่มัน มันโดดใหม่มันจับใหม่ไหม พันแตกต่างกันเลย สองเล่ม สนใจก็ทักมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรเทมไว้ให้ สองเล่ม ทักมาคุยกันได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกค้านะมันนี่ ทั้งสองเล่ม ส่วนดำมันเดี๋ยวเขาสิลงกระดาษทรายอีกนะ อันนี้ยังบ่ทันลงกระดาษทรายอยู่นะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาเพียงสำนี้ ก็ขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามและก็รับชม บ่าวจ่ามาตลอด ให้กำลังใจมาตลอดขอขอบมกขอบใจเพื่อ